สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระปลัดสิริชัย ฐานวโรท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยมีกัลยาณมิตรคำเสา ธรรมวงศา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์ โทเพ็ง รัตนสิงห์ กัลยาณมิตรนพพร กัลยาณมิตรพัลลภ รัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ยังประกอบพิธีถวายผ้าไตรจีวร โดยมีกัลยาณมิตรโอวิท กัลยาณมิตรปวน กัลยาณมิตรจัสมิน ลู นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธี 5 คณะและสาธุชน น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านหลับตารวมใจ และกล่าวเรียนเชิญสาธุชนร่วมประกอบพิธีอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระ เพื่อประดิษฐานณแท่นศูนย์กลางพิธี พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยครับ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดและเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีครับ